นิทานลูกส้มสวัสดีค่ะ ขอนำเสนอเรื่องหญิงทรยศ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะคะ กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีหญิงสาว เธอนั้นเล่ร่อนพเนจร มานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ที่ริมรั้วหน้าบ้านของครอบครัวหนึ่ง บังเอิญว่าวันนี้ เธอหิวมาก เพราะไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน จึงไปนั่งคุยขยะข้างทาง เพื่อมานั่งกินใต้ต้นไม้ มีเศษอาหารที่ห่อไว้อยู่ในถังนั้น พอได้กินประทังชีวิต และน้ำดื่มจากขวด ที่เหลือจากขวดเล็กน้อย เธอก็ได้มาดื่มกิน ทันใดนั้น มีชายหญิงคู่หนึ่ง ขับรถมาแล้วเบรกกระทันหัน เห็นหน้าหญิงสาวกินอย่างมุมมาม สองผัวเมียจึงนำข้าวกล่องที่ทั้งคู่ซื้อมาไว้กินยามค่ำ เดินลงมาจากรถ แล้วหยิบให้หญิงสาวคนดังกล่าวพร้อมกับน้ำเปล่าได้กิน จนกระทั่งวันต่อมาในรุ่งเช้า นางยาดาก็เดินออกมาจากบ้าน เพื่อมาใส่บาตรหน้าบ้านของตน ส่วนผู้เป็นสามีนั้นก็เตรียมตัวที่จะออกไปทำงาน ระหว่างพระนั้นเดินบิณฑบาตที่หน้าบ้าน บังเอิญว่าวันนี้เธอเตรียมอาหารไว้2ชุด แต่พระมาเพียงรูปเดียว ตอนแรกกะว่าจะถวายพระใส่บาตรไปทั้งหมด แต่สายตาของหญิงสาวเหลือบมองไปเห็นหญิงคนดังกล่าวเมื่อวาน ยังนั่งอยู่ที่เดิม เธอเห็นอย่างนี้จึงรู้สึกสงสาร เลยเดินเข้าไปหาและถามไถ่ นี่หนู ไม่มีที่ไปหรือจ๊ะ หิวไหม ปะ เข้าบ้านฉันกัน ไปกินข้าวกินปลานะ หญิงสาวกล้ากล้ากลัวกลัว แต่ก็ได้เดินตามไป แต่โดยดี เมื่อสามีของยาดาเห็นเข้า จึงเอ่ยถามเมียไปว่า นี่คุณ พาหญิงคนนี้มาทำไมกัน ใช่คนตั้งแต่เมื่อคืนไหม เขายังไม่ไปไหนอีกเหรอ ใช่ค่ะคุณ พอดีฉันสงสารน้องเขาอะ ให้เขามาอาบน้ำอาบท่า เปลี่ยนผ้าผ่อน เอาเสื้อผ้าฉันไปใส่ แล้วก็ให้ทานข้าวก่อนนะ ค่อยให้เขาออกไปจากบ้านนะคุณนะ คงไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ทำดีซะอย่าง ผมจะว่าทำไม เอาเถอะ เดี๋ยวผมต้องออกไปทำงานแล้ว ทันใดนั้น ยาดาก็ได้ให้หญิงสาวเล่ร่อนคนดังกล่าว ไปอาบน้ำอาบท่า เปลี่ยนใส่เสื้อผ้าของตนเอง ใส่แล้วดูสะอาดหูสะอาดตาขึ้น ดูแล้วร่างกาย ผิวพรรณหน้าตาของนางนั้น ไม่ใช่เหมือนคนเร่ร่อนทั่วไป ยาดาจึงเอ่ยถามทักทายแก่นางว่า หนูจ๊ะ หนูมาจากที่ไหนหรือจ๊ะ ทำไมถึงมาเดินเร่ร่อนคนเดียวอย่างนี้ เราเป็นผู้หญิงมันอันตรายมากนะ พ่อแม่ของหนูท่านตายจากไปแล้ว เพราะว่า ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น แต่ว่าเมื่อไม่นานมานี้ เจ้าหนี้มายึดบ้านและขับไล่ แล้วก็ไม่ให้หนูเก็บแม้กระทั่งเสื้อผ้า ไม่มีอะไรติดตัวมาเลย ตอนนี้หนูไม่มีที่พึ่งแล้ว ญาติพี่น้องก็ไม่มี เพราะหนูไม่เคยเห็นญาติพี่น้องและรู้จักใครเลย หนูก็เลยไม่รู้จะไปที่ไหน เอาละจ้ะ หนู เอาไว้ เดี๋ยวฉันปรึกษากับสามีดูแล้วกันนะ อ่ะ ไม่เป็นไร เอาอย่างนี้ ฉันรับหนูไว้ทำงานที่บ้านฉันจะดีไหมจ๊ะ หนูเป็นผู้หญิงไปเดินเร่ร่อน ก็เกรงว่าจะเป็นอันตรายไป มันไม่ดีนะ หนูมาอยู่ที่บ้านฉันละ แล้วทำความสะอาดบ้าน อ้อ แล้วทำกับข้าวกับปลาเป็นหรือเปล่าล่ะ เป็นแม่บ้านแม่ครัวให้ฉันเลยแล้วกัน ได้ค่ะ คุณผู้หญิง ขอบคุณคุณผู้หญิงที่มีเมตตานะคะ จ้า เอาเถอะ เดี๋ยวสามีฉันมา ฉันจะบอกเขาเองนะ เธอไม่ต้องเป็นกังวลไป พอตกช่วงค่ำ คุณชูชาติก็กลับมาจากทำงาน เมื่อเห็นหญิงสาวคนดังกล่าวยังอยู่ที่นี่ จึงถามภรรยาตนเอง ว่าทำไมเธอจึงอยู่ที่นี่ แล้วไม่ออกจากบ้านของตนไปเสียที ผู้เป็นภรรยานั้นก็ได้บอกว่า นางรับเขาเข้าทำงานแล้ว ให้นางคนนี้เป็นแม่บ้านแม่ครัวให้ นางเป็นหญิงเล่ร่อนตัวคนเดียวไม่มีที่พึ่ง ถ้าจะปล่อยให้นางไปเดินเล่ร่อน ก็เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยต่อหญิงตัวคนเดียว เมื่อเธอรู้อย่างนี้ เธอยังจะดื้อดึงให้นางออกไปอยู่นอกบ้าน ก็จะใจดำเกินไป นางยาดาจึงตัดสินใจ รับเธอไว้ในความดูแล หญิงสาวเธอมีชื่อว่านางพา ตัวเธอนั้นก็ได้อาศัยอยู่ที่บ้านของสองผัวเมีย จนกระทั่ง1 ปีผ่านไป ยาดากับนายชูชาติก็ได้มีลูก1 คน เพิ่งคลอดออกมาเป็นเด็กผู้หญิง ทั้งสองผัวเมียเพิ่งมีลูกคนแรก ทั้งที่แต่งงานอยู่กินกันมาเป็น10 ปีแล้ว ทั้งคู่ดีใจมาก จึงเลี้ยงลูกน้อยเป็นอย่างดี ในเวลาต่อมา พอเวลาล่วงเลยผ่านไป นานวันเข้า ลูกของเขาก็โตอายุถึง6 ขวบ ตัวนางพาเองนั้นก็ช่วยเลี้ยงดูลูกน้อยของนายจ้าง แต่นางพามีอาการผิดแผลกแปลกไป อิจฉาลูกของยาดาและชูชาติ ตั้งแต่ลูกคลอดออกมา เธอรู้สึกว่าตัวเองนั้นเป็นเหมือนหมาหัวเน่า แต่มันก็ไม่เป็นเรื่องแปลกแต่อย่างใด เพราะนางพาเป็นเพียงแม่บ้านแม่ครัวที่เขาเวทนาดูแลต้อนรับมาเลี้ยงไว้ก็เท่านั้น ตัวนางพาเองก็คิดเกินตัว อยากจะเป็นลูกบุญธรรมของสองผัวเมียจนตัวสั่น กลายเป็นว่า รับหลังสองผัวเมียนั้น นางพาก็กลั่นแกล้งลูกสาวของนายจ้าง ชื่อว่าน้องแก้ว น้องแก้วนั้นเป็นเด็กเรียบร้อย เชื่อฟังคำของนางพาทุกอย่าง และตัวนางพาเองก็เลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อย ไม่ว่าเธอจะพูดอะไร นางพาก็เกลี้ยกล่อมให้หนูแก้วนั้นเชื่อฟังและทำตามเธอเสมอ เธอพยายามพูดให้หนูแก้วเป็นเด็กไม่น่ารัก และชอบทำให้หนูแก้วนั้นที่เป็นลูกแท้ๆ โดนดุด่าว่ากล่าวจากผู้เป็นพ่อแม่อยู่บ่อยครั้ง มันเป็นเพราะว่านางพาอิจฉาตาร้อนหนูแก้ว ต่อมาหลายปีผ่านไป หนูแก้วก็โตเป็นสาว นางพาเองก็ยิ่งได้ใจ พยายามทำให้หนูแก้วเอาแต่ใจ จนกลายเป็นว่าตัวหนูแก้วนั้นมีนิสัยใจคอที่ไม่ดี และไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ และมีแต่ผู้คนรังเกียจหนูแก้ว ด้วยความที่เธอนั้นอยู่กับนางพามาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อย ซึมซับนิสัยใจคอของนางพาอยู่เรื่อยไป จนในเวลาต่อมา นางพาเองนั้นก็เกลี้ยกล่อมหนูแก้วให้ทำสิ่งไม่ดี จนทำให้พ่อแม่ต้องยื่นคำขาด ถึงขนาดดุด่าว่ากล่าวลูก ค่อนข้างที่จะพูดจารุนแรงไปหน่อย ต้นเหตุทั้งหมดเกิดจากนางพา หนูแก้วนั้นเป็นคนหูเบา จนในที่สุด หนูแก้วก็กลายเป็นเหมือนคนเสียคนไปแล้ว ทุกวันเธอจะก้าวร้าวต่อผู้เป็นพ่อแม่ของตน จนกลายเป็นว่าตัวหนูแก้วหนีออกจากบ้านไปอยู่ที่อื่น นางพาก็ดีใจที่เธอนั้นทำได้สำเร็จเสียที กำจัดเสี้ยนหนามของตนไปได้ พาลืมคิดไปว่าตัวเธอนั้นเป็นเพียงหญิงสาวที่เขาให้โอกาสมาอยู่และทำงานด้วย แต่เลี้ยงดูเป็นอย่างดีก็เท่านั้น จนในเวลาต่อมา เธอก็ทำเรื่องราวที่น่ากลัวกว่าเดิมยิ่งนัก นางพาวางแผนให้คุณชูชาติได้ออกไปตามหาบุตรสาวของเขากับตน แล้วให้คุณยาดารออยู่ที่บ้าน อ้างว่าไม่อยากให้คุณยาดาต้องเป็นกังวลใจและเครียด จนในที่สุด นางพากับคุณชูชาติก็ได้ออกไปตามหาหนูแก้วด้วยกันสองคน ระหว่างที่ทั้งคู่นั่งรถออกไปด้วยกัน นางพาก็พยายามที่จะทำให้คุณชูชาติสนใจตัวเอง แต่คุณชูชาติก็ยังไม่รู้ว่าหญิงสาวคนดังกล่าว พยายามทำให้เขานั้นเลี้ยวมองตนเองเชิงชู้สาว เพราะเห็นว่านางพาเป็นเด็กที่กำพร้า รับมาเป็นแม่บ้านก็เท่านั้น แต่ด้วยความที่หญิงสาวผิวพรรณเรือนร่าง ร่างกายของนางดูอ่อนโยนละมุนละไม เธอก็พยายามทำทุกวิถีทาง ที่ให้เข้าใกล้ และคุณชูชาติหันมาสนใจตน และแล้วในที่สุด แผนของเธอก็สำเร็จอีกครั้ง เธอล่อหลอกเกลี้ยกล่อมพูดคุย ยอดคำหวานแล้วพยายามเอาตัวเข้าแนบประชิดกายคุณชูชาติให้ได้มากที่สุด ทันใดนั้น คุณชูชาติก็เริ่มเคลิ้มตามหญิงสาว หญิงผู้นี้ร้ายกาจยิ่งนัก ในที่สุดทั้งสองก็ได้เสียกันสมใจนางพาเสียที นางพาได้คุณชูชาติรวมหลับนอนด้วยกัน ต่อมาทั้งสองก็กลับบ้าน เพราะตามหาลูกสาวของชูชาติไม่พบ พอเวลาต่อมาผ่านไปแล้ว นางพาก็พยายามเข้าหาคุณชูชาติบ่อยครั้ง จนตนเองนั้นได้ร่วมหลับนอนกับคุณชูชาติ หลายต่อหลายครั้ง จนทำให้ยาดารู้สึกว่าสามีนั้นไม่เหมือนเดิม จึงทำให้เธอนั้นแปลกประหลาดใจเป็นอย่างมาก ว่าเกิดอะไรขึ้น ในเวลาต่อมา ลูกสาวของยาดาก็กลับมาอยู่ที่บ้าน หนูแก้วเกิดตั้งท้องกับชายคนรัก แต่ชายผู้นั้นไม่ยอมรับลูกในท้องของนาง ยาดาเมื่อเห็นเช่นนั้น ด้วยความที่หนูแก้วเป็นลูกของตน แถมในท้องก็ยังเป็นหลาน แต่สามีก็คือนายชูชาติ กลับมีนิสัยใจคอเปลี่ยนไปเป็นอย่างสิ้นเชิง ดุด่าว่าลูกสาว และเชื่อคำนางพา โดยนางเกลี้ยกล่อมหูแทบทุกวัน เรือนร่างของหญิงสาวที่อ่อนโยนทำให้ชูชาติเริ่มติดใจในตัวนางเข้าแล้ว เมื่อนางพาทำให้ชูชาติติดอกติดใจในตนเอง นางก็เหิมเกริม เริ่มที่จะมากระทำไม่ดี ต่อยาดาและลูก พยายามให้ยาดาโมโหและดุด่าว่าตน และเธอก็ทำสำเร็จอีกครั้ง นางพากล่าวว่าลูกของยาดายังไม่เคารพ ยาดาด่าก็เลยทำให้นางโมโห เกิดตวาดใส่ต่อหน้าผู้เป็นสามี ทันทีที่ยาดาตวาดใส่นางพานั้น ชูชาติก็เริ่มเข้ามาปกป้องเธอทันที และนับตั้งแต่นี้ก็เริ่มทำให้ยาดารู้แล้วว่า สามีของตนน่าจะมีอาการผิดแผกแปลกไปกับหญิงสาวคนดังกล่าวก็คือนางพา จนในเวลาต่อมา ยาดาก็พยายามนิ่งเฉยและคอยดูอยู่ห่างๆ ในที่สุดวันหนึ่ง ระหว่างที่ชูชาติกำลังนอนหลับพักผ่อนร่างกายในช่วงกลางวัน นางพาก็แอบย่องขึ้นไปหาชูชาติ แต่นี่ก็คือแผนของนาง พยายามส่งเสียงให้ยาดารู้ตัว และก็แอบมองเธออยู่ ทันทีที่ยาดาเหลือบมองไปเห็นเธอ แล้วนางพาก็รู้ว่ายาดานั้นมองเธออยู่ เธอก็แกล้งทำเป็นลับๆล่อๆ แล้วขึ้นไปที่ห้องนอนของคุณชูชาติ โดยที่ไม่ล็อกประตู ยาดาเริ่มรู้สึกใจสั่นและหวาดกลัว จนในที่สุด ห้องนอนของตนเองกับสามี พบว่านางพากับสามีตนนั้นกำลังนัวเนียและมีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้น ทันทีที่เธอเห็นเช่นนั้น แก้วน้ำที่อยู่ในมือก็ล่วงหล่นลงมาถึงพื้น คุณยาดาเห็นภาพบาดตาบาดใจ เสียใจเป็นอย่างมากที่สามีอันเป็นที่รักแสนดีของนางนั้น กับหญิงสาวที่ตนชุบเลี้ยงมากับมือด้วยความสงสาร กล้ากระทำกับตนเองเช่นนี้ ในแก้วน้ำที่ล่วงลงพื้นนั้นแตกกระจุยกระจายทำให้ชูชาติกับนางพานั้นรู้ตัวว่ามีคนเห็นทั้งสองคน ชูชาติรีบสะดุ้งลุกขึ้นมา พบกับเมียที่ยืนร้องไห้ทั้งน้ำตา เขารู้สึกเป็นกังวลใจเป็นอย่างมาก ยาดา พี่ขอโทษ น้องให้อภัยพี่ด้วยนะ น้องมันโง่เขลาเบาปัญญาที่ไว้ใจสามีที่คิดว่าเป็นชายที่ดีที่สุด กับหญิงที่น้องคิดว่าน้องมั่นใจว่าคนคนนี้น้องจะสอนให้นางเป็นคนดีได้ ถึงแม้นางจะไม่มีพ่อไม่มีแม่ และไม่มีญาติโกโหติกาก็ตาม เอาเถอะ หากทั้งสองได้เสียเป็นผัวเมียกันแล้ว นับตั้งแต่บัดนี้ ขอให้ทั้งสองจงไปอยู่ที่อื่นเถอะนะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของยาดากับลูก แล้วพี่ชูชาติก็อย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก หลังจากที่ยาดาพูดจบ เธอก็เดินเข้าห้องไปหาลูกสาว หนูแก้วกำลังตั้งท้องใกล้คลอด เช้าวันรุ่งขึ้น นายชูชาติกับนางพา ก็ย้ายออกไปอยู่ที่อื่น โดยชูชาตินั้นต้องเรียกรถรับจ้าง เพื่อมารับตนออกไปหาบ้านเช่า นางผาก็เริ่มรู้สึกว่าทำไมต้องเรียกรถรับจ้าง และต้องไปหาบ้านเช่าใหม่ ทั้งที่บ้านหลังนี้ก็เป็นของคุณชูชาติ รถก็เป็นของเขาอยู่แล้ว นางพาเองรู้สึกไม่พอใจ เลยคุยกับคุณชูชาติขึ้น คุณชูชาติคะ หากไปแบบไม่มีอะไรติดเนื้อติดตัวไปแบบนี้ แล้วใครจะมาเลี้ยงดูฉันล่ะ รถก็ไม่มีให้สะดวกสบาย แล้วไหนจะบ้านอีก ทำไมต้องยกให้นาง เอ้ย เมียเก่าของคุณชูชาติด้วยล่ะคะ อย่าพูดแบบนี้นะ เป็นเพราะฉันเองที่มันคิดน้อย แล้วตัดสินใจเร็ว ฉันไม่น่าหลงกลเธอเลย เธอมันแผนสูง เธอตั้งใจวางแผนนี้ไว้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม ถ้ารู้ว่าแผนการจะออกมาเป็นแบบนี้ ก็คงไม่ทำหรอกค่ะ ฉันก็ขยะแขยงคนแก่เหมือนกัน คนอายุห่างกว่าฉันตั้งมาก ฉันไม่มาเอาทำผัวไปตลอดชีวิตหรอกค่ะ ตอนนี้ในเมื่อคุณไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันก็ไม่จำเป็นต้องอยู่กับคุณต่อไป ฉันไม่จำเป็นต้องมีคุณในชีวิต คุณไปไหนก็ไปเลยค่ะ ฉันจะไปตามทางของฉัน เดี๋ยวสิพา จะทิ้งกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ คำพูดของหญิงคนนี้ช่างเป็นหญิงจิตใจแข็งกระด้าง ไม่มีใครเทียม เธอไม่นึกถึงบุญคุณข้าวแดงแกงร้อนของยาดาและนายชูชาติเลย คิดคดทรยศ ทำผิดต่อครอบครัวของเขา ทำให้ครอบครัวของยาดาต้องแตกแยก และต้นเหตุที่ลูกของยาดาต้องโซซัดโซเซออกไปเที่ยวข้างนอกบ้าน เที่ยวเล่นจนสนุกแล้วหนีออกจากบ้าน ก็เป็นหนึ่งในแผนการของนางพาเช่นกัน เธอช่างมีจิตใจชั่วร้าย ทันใดนั้น นางพาก็แยกตัวออกไปจากชูชาติ ระหว่างที่เธอเดินอยู่นั้น ก็พบรถหรูคันหนึ่ง ดูโก้ เปิดกระจกแล้วถามเธอ น้องสาวจะไปไหนจ๊ะ ให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะ เธอเห็นชายที่เอ่ยทักท้วงเธอ อยู่ในรถคันโต แล้วดูท่าจะมีเงินทองมาก นางพาเลยไม่รีรอช้า ที่จะตัดสินใจขึ้นรถกับชายที่เพิ่งรู้จักเพียงเสี้ยววินาที เธอให้ชายคนดังกล่าวนั้น ส่งเธอไปที่ไหนสักแห่ง เพราะเธอนั้นไม่มีที่ไปอยู่แล้ว นางพาก็ยังใช้โอกาสนี้ กะว่าจะล่อหลอกให้ชายมีเงินคนนี้ ติดกับดักความงามของนาง และในที่สุด หญิงชายที่เพิ่งรู้จักกันไม่กี่นาที กลับมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง เพียงเพราะแค่เธอนั้นอยากจะได้ผัวรวย และมีชีวิตที่สุขสบาย คำสอนของยาดาที่เคยสอนสั่งและคอยตักเตือนเธอในการใช้ชีวิตนั้น ไม่ได้ทำให้เธอนั้นเป็นคนดีขึ้นมาบ้างเลย แถมมิหนำซ้ำ เธอยังคิดทำผิดต่อผู้มีพระคุณอีกด้วย ทันใดนั้น ชายคนดังกล่าวกับนางพาที่รู้จักกันเพียงชั่วข้ามคืน พอหลังจากที่ร่วมหลับนอนด้วยกันเสร็จสิ้นเรียบร้อย ผ่านไปหนึ่งวัน เขาก็ได้พาเธอไปที่ห้องเล็กๆ มีชายหญิงคู่หนึ่ง หน้าตาเขาดูโหดเหี้ยม จับเธอแต่งเนื้อแต่งตัว ดูสะอาด ใส่เสื้อผ้าเย้ายวน แล้วทันใดนั้นก็ได้มีชายแปลกหน้า เที่ยววนเข้าห้องมืดดังกล่าว พอจบช่วงกลางดึก ชายคนที่เพิ่งได้เสียกับเธอ เพียงรู้จักกันไม่เท่าไหร่ เขาก็มาหาเธอ แล้วทั้งคู่ก็ได้หลับนอนด้วยกันอย่างผิดมนุษย์มนา ชายคนดังกล่าวหลับนอนกับเธอ ผิดมนุษย์มนา ร่างกายของเธอบอบช้ำไปหมด จะออกไปไหนก็ออกไปไม่ได้ จนมาวันหนึ่ง เป็นช่วงที่หญิงชายเฝ้าประตูห้องมืด เขาออกไปกินข้าว ทันใดนั้น เธอเห็นประตูจึงพยายามที่จะเข้าไปเพื่อหาเหล็กงัดประตูให้หลุดออก ทันทีที่ประตูเปิดออก เธอจึงรีบวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว แล้วเดินตามท้องถนน 7 วันผ่านไปแล้ว นางพาก็ยังไม่ได้กินข้าว ไม่มีใครเห็นใจหญิงคนนี้ เพราะเธอออกมาในสภาพรูปร่างหญิงสาวไม่น่าดูเอาเสียเลย ซึ่งดูแล้ว เลยไม่มีใครที่จะสงสารและเห็นใจเธอเลยสักคน นางพาเดินโซซัดโซเซ ไม่รู้จะทำอย่างไร หิวก็หิว เดินเอามือกุมท้อง จนไปหยุดที่ตลาดแห่งหนึ่ง มีแม่ค้าขายข้าวแกง บังเอิญว่าเขานั้น เอาอาหารที่เหลือขายไม่หมด มันบูดเสียเน่า แล้วพร้อมข้าวบูดบูดมาทิ้งที่ถังขยะ นางพาด้วยความหิวโหย เลยใช้นิ้วมือ ค่อยๆหยิบอาหารที่บูดเสีย แถมยังสกปรกมากมาย เธอนั้นจำใจต้องกิน จึงเอามือเอื้อมไปหยิบถุง แล้วใช้มือนั้นค่อยๆช้อนข้าวใส่ถุง จากถังขยะที่ส่งกลิ่นเหม็น มีแมลงวันหัวเขียวบินเต็มไปหมด แต่เธอไม่รู้จะต้องทำอย่างไร ก็ต้องกินประทังชีวิต เธอจึงนั่งอยู่ข้างกองขยะ ทันใดนั้น คุณยาดากับลูกสาวของเขาคือหนูแก้ว ก็เดินมาที่ตลาดขายอาหาร และซื้อข้าวของเครื่องใช้สำหรับเด็ก เพราะหนูแก้วนั้นเตรียมใกล้จะคลอดแล้ว ระหว่างที่นางพานั่งกินข้าวอยู่ข้างๆหน้าตลาดนั้น ยาดาก็เหลือบมองเห็นเธอด้วยความที่เวทนา จึงนำเงินไปให้แก่นางพา 1,000 บาท แล้วบอกให้นางนำเงินไปซื้ออาหารได้กิน หากไม่มีที่ไป ก็ให้ไปอยู่สถานสงเคราะห์ที่เขาสามารถช่วยเหลือได้ เพราะนางยาดา เธอนั้นเจ็บแล้วจำ นางพาทำกับเธอไว้มากมาย เกินกว่าที่เธอนั้นจะให้โอกาสกลับไปอยู่ที่บ้านได้ แต่ยาดานั้นก็ไม่ได้เกลียด และไม่ได้โกรธเธอแต่อย่างใด และในตอนนี้ เพราะสิ่งที่นางพาเธอเป็นอยู่ เหมือนดั่งเช่นตัวนางพาเองนั้น ได้รับกรรมจากการกระทำของตน เธอมองดูใบหน้าของนางพาไม่ต่างจากตอนแรกที่ยาดากับนายชูชาติพบเธอครั้งแรกก่อนจะรับมาเลี้ยง สภาพของนางพาตอนนี้ดูแย่กว่าเมื่อก่อนอีกด้วยซ้ำ ต่อให้ยาดาเวทนานางเพียงใด แต่ตอนนี้นั้น พอเมื่อคุยเสร็จสิ้นแล้ว เธอนั้นก็เดินจากไป นางพาก็กลายเป็นหญิงเล่ร่อน ไร้บ้านไม่มีที่ไป ไร้ที่พักพิง แล้วกลับมาเดินตามท้องถนนเรื่อยเปื่อย จนเหมือนหญิงวิปลาสขาดสติ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา กรรมของนางผาแท้ๆ ที่นางได้กระทำกับยาดาและครอบครัวของเธอไว้ ส่วนฝั่งนายชูชาติ เขานั้นก็ได้ไปเช่าห้องราคาถูกๆใกล้ๆที่ทำงาน แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดที่ทำงานนั้นลดตำแหน่งงานให้นายชูชาติ ไปทำงานแผนกพนักงานทั่วไป จากที่เคยเป็นหัวหน้า นี่ก็กรรมไม่ต่างจากนางพาเลย เวลา1 เดือนผ่านไป หนูแก้วก็คลอดลูกออกมาได้ลูกชาย สองแม่ลูกก็ได้เลี้ยงหลานเป็นอย่างดี จนกระทั่งหนูแก้วตัดสินใจพูดคุยกับแม่ แม่จ๋า แก้วอยากจะขอแม่สักเรื่องจะได้ไหมจ๊ะ แม่ให้อภัยพ่อเถิดนะ แล้วรับพ่อกลับมาอยู่บ้านกับเรา แก้วคิดถึงพ่อ อยากให้พ่อได้มาอยู่กับหลานกับพวกเรา เป็นครอบครัวที่อบอุ่นเหมือนเดิม จะได้ไหมจ๊ะแม่ แก้วขอร้อง ตัวยาดานั้นครุ่นคิดอยู่3 วัน ระหว่างที่เธอหลับนอน ก็เหลือบมองไปเห็นรูปถ่ายของสามีกับตน รวมถึงมีหนูแก้วในวัยเด็กตอนนั้น ยาดาจึงตัดสินใจ ออกไปตลาดตั้งแต่เช้าตรู่ ฟ้ายังไม่ทันสว่างดี แต่เธอนั้นกลับไม่ได้ไปที่ตลาดเพื่อไปหาซื้อข้าวปลาอาหาร เธอดันไปที่ห้องเช่าสามี เมื่อไปถึง เธอก็ได้เคาะประตู แล้วก็เรียกสามีบอกกับเขาไปว่า พี่ชูชาติ
ยาดา มาหาพี่เหรอ น้องกลับไปเถอะนะ พี่มันเลวทำกับน้อง และทำให้ลูกต้องเสียใจ
ฉันมารับพี่กลับไปอยู่ที่บ้านเรากันจ้ะ ลูกขอร้อง ให้ฉันให้โอกาสพี่อีกสักครั้ง ตั้งแต่บัดนี้ต่อไป พี่กลับไปอยู่บ้านกับเราเถอะนะ ฉันจะให้โอกาสพี่ครั้งสุดท้าย หากมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นอีก ฉันจะไม่มีวันให้อภัยพี่ไปตลอดชีวิตเลย อีกอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมา หลายปีที่เราแต่งงานกันมาเกือบ10 ปีนั้น ก่อนที่เราจะมีลูกด้วยกัน พี่ไม่เคยทำให้ฉันต้องเสียใจเลยแม้แต่ครั้งเดียว แล้วตอนนี้ พี่ก็ไม่มีใครแล้ว พี่อาจจะทำผิดพลาดไปบ้าง แต่มันก็เป็นครั้งแรกที่พี่ทำ ฉันให้อภัยพี่ กลับบ้านกันเถอะนะ ลูกกับหลานรออยู่ ทันใดนั้น ยาดากับชูชาติ ก็ออกรถ เก็บข้าวของจากห้องนายชูชาติไปที่บ้านของตน ในเวลาต่อมาทั้งสองเบรกรถหน้าบ้าน หนูแก้วลูกสาวรอเปิดประตูอยู่ที่หน้าบ้านพอดี แล้วก็ได้พบหน้าพ่ออีกครั้ง ชูชาติดีใจเป็นอย่างมากและก็มีความสุขมาก เพราะเขานั้นอยากจะกอดกับลูกเมียมานานแล้ว ด้วยความที่พ่อลูกและภรรยาสายใยสัมพันธ์นั้นจึงไม่ขาดจากกัน เมื่อได้เห็นหน้าหลานก็ขออุ้มหลานน้อย คอยเลี้ยงดูอุ้มชู และตั้งแต่นั้นมา ชูชาติก็กลับตัวกลับใจ ได้กลับไปทำงานที่เดิม และตั้งแต่นั้นมา นายชูชาติก็ไม่เคยทำให้ยาดากับลูก ต้องเสียใจเพราะตนเอง อีกต่อไปตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา จบแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง บุญรักษานะคะ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้มีแรงใจทำนิทาน เรื่องเล่าดีๆ ต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ